แห่งว่านหนองลับอ๋อว่านน้ำร้อมนะครับสวยสวยงามมากครับวันนี้ครับผมมาแอวนะครับก็ผมมาศึกษาการเกี่ยว อยู่ที่ว่านโบราณนะครับนี่คือเสาแปดเล่มของว่าน เอ่อหนองอ่าว่าน น้ำร่องนะครับน้ำรอบนะครับสุดยอดครับรายการนี้ครับ สวยงามเต้ๆครับ นี่ครับไหนๆก็ขอไปเปิดครับไม่ไม่มีไม่มีใครอยู่ว่านนะครับขอโทษนะครับ สวยงามมากครับก็เป็นไม้ไผ่นะครับสุดยอดนะครับ นี่เขาเรียกว่าไทย ไทยยองนะครับสุดยอดนะครับ เป็นยังไงตักตาโจ เหมือนในบันสิน
ในวัน
อ๋อ
นางก็ตามได้
เดี๋ยวได้กินเหล้าเนี่ย
มาว่ะ
อ๋อ
มาว่ะ
อ๋อ
เราอ่ะนู่นนี่กินเราอ่ะ เอาไปตาม จำไผ่ ไหนมา
ลูกเชียงตุงมาน่ะ
มาเตี้ยมาเอาอ่ะ
มาแอวตัวน่ะวันน้ำร่วมเนี่ยโอ้หลังขึ้นร้ายเนาะปากปลายก็
อันได้แค่ห้า
ถามมันไง
ไหนมาไปขายรถน้ำร่ำ
ฮะ เชียงตุง กับเพียววะทั้งหมด
แถวที่แถวเชียงตุงนี่เนี่ย
อย่างยามเพียวว่าเนาะกับเต่าน่ะ
กับบ้านกับยาวเด็กกับแถว
กับเต่าขึ้นใหญ่ดีๆก็เด้อ โอ้ปากก็อยู่ลังวาน
เขาว่านั่นน่ะได้แถวกันนั่นน่ะ
มาแอวมาเรียบเพียนการอยู่การกินวัฒนธรรมส่วนมากจะจิ้มอาหารไป จะกินฝีมือ อ๋อครับ แต่ปกติจู้เป็นว่าแอวด้วยนะมันผมมาขอชิมข้าวซอยน้อยแห่งว่านน้ำร้อมนะครับ เอาเฮ็ดอะไรต่อ ไปแคบแรงเนี่ยนะ อ่าโจได้กันหน้าเนี่ยอันนี้ ปัดเขาอ่ะมันจีเขาต้องเขียวนี่เนอะ อ๋อนี่นะข้าวซอยน้อย นี่ครับข้าวซอยน้อย ข้าวซอยน้อยลูกหัวใจแห่งว่านน้องรับโอ้เจอ น้ำล้อม
รถไฟเมื่อขี่รถเครื่องจ้ะ
นี่ครับสุดยอดเลยครับ
อ่ะเชิญนั่งข้างบนก่อนค่ะ
โอ้ยอย่างนี้
อันนี้ตัว
ผมว่าแต่น่ะ
ต่อ
โอ้ตัวน้อยน่ะเนาะโอ้มีต่อมาเลยครับคนที่นี่น้ำใจดีมากครับ
เอาเอาสองชั้นหรือว่าแค่ชั้นเดียว
เอาเป็นลูกหัวใจเอาเลยเป็นลูกหัวใจ
เอาแผ่นขาวหรือว่าทรงเครื่องคะ
ไม่เป็นเลยนะพี่ยก
ไม่เป็นอ่ะ ทรงเครื่องแล้ว เราทรงเครื่องแล้ว
เอาแผ่นขาวดิ
เอาแผ่นขาว
ข้าวซอยน้อยน้องกองคำมาเนี่ยเราจะเอากินวะ
หมากินอ่ะ
ไงอ่ะ
แต่เอาเฮ็ดแคบแรงเด้อทีนี้เป็นใส่ยังก้อย นี่กันนะใส่เสียงจันนะใส่จองจันเด้อกันมา มันเฮ็ดบันคอนตั้งนะ นี่ครับขอเก็บบรรยากาศตอน เออวัน นั่นน้ำร้อม
เรื่องของเนี่ยเป็นเป็นเป็นแป้นมันนี่มันจะ
นั่นนั่งร้อมนั่นน้ำร้อมครับดูครับ ดูครับว่าเขาทำกันแบบนี้ครับปึ๊บ
แป้นน้อง
อ่าพี่ว่าแต่นั้นแต่เลย ถึงกันนั่นเด้อ
พูด
มันถึงกันนั่นเด้อ ถึงกันนั่น
เอากองมาถ่ายกองก็ถ่ายนะ เวลาเอากองได้ถ่ายเลยครับมันนั้นถ่ายเขาซะน้อยหน้าเริ่ม
แต่โมโมนี่ฮะ
หนู
เปิดนี่ก็ตั้งนี่ก็
เฮ้ยเมื่อเวียงอะไรซื้อหมังหน้าเมื่อเวียงกูหลงไม่หาปังเนาะ
นี่ก็ถ่ายอ่ะ
เออ น่ะหมังน้ำน้อยอะมันนี่
ถ่ายอ่ะมันจะได้ก็ยืดแล้วเดี๋ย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 วต่างดีข้อเตอะ
เอาหวงในจังหวะเป็นญาติเก้าอ่ะ
ถอยอ่ะโอเคเรียบร้อยนั่นก็ยืดได้ด้วย
เออเออ
อันนี้เป็นยังมันนั่น
เอาละโม
อันนี้
เฮ้ยนี่เป็นยังมันนั่นนะ
เป็นหมก
ถั่วเน่าอ่ะ
ใส่เกลือแล้วใช่ไหม
ใจ
เอาอันหวัง หนูไม่ได้ใส่หมด
ทุลินทุลินว่ะ
อ๋อคือโถลินคล้ายๆเป็น
ทุลินเคี้ยวเฮ็ดว่ะ
ถั่วดินโสมเคี่ยว
ถั่วพูนะครับ โอเคนี่ครับจะมี
อันนี้เพิ่นเตอเพิ่มเกี่ยวเนาะ
หอมอย่างก็บนห้องนี่
หอมโค
หอมโคหอมโคหอมเจียวนี่กระเทียมอ่ะ
กระเทียม
เจียวกระเทียมเหมือนกัน
ฉันต้องครับยันนังนี่ครับ โอ้ยน้ำลายไหล เอ้ยนั่นน้ำส้ม
สองก็เป็นน้องสุดแท้
เออ
ผมเนี่ยเพียวยังตุงกำเดี๋ยวอะ
เอาไปเอาลูกค้าจังมันเลย
เมื่อไรเมื่อก็เดี๋ยวพวกมือมาส่งขึ้นว่ะ
ใครอันนั้นนี่นี่ไปดูนี่
มันต้องรอ
ใส่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บมา
มุจ้าตายตาเกิดใหม่กันนะ
ได้แต่เกิดอะไรสามมันแกขึ้นนะ
อ่า
พี่เกี่ยวลุงมุจ้า
นี่ครับสาวห้างดีแห่งบ้านน้องน้ำล้อม
เราลูกค้าว่าจ้างมาตายไป
เอามาแล้ว
นะครับ มีเมืองพะยางนะครับ
ถามเอาใจเลยเยอะเอาเมื่อจ้าถามเอาใจ
งามเตะๆนั่นนะ อย่างนี้น้ำส้ม
อยู่
นะ
วันนี้ครับดูวิธีเขาทำใส่เครื่องนะครับ
เออค่ะมึงนี่มากเลยค่ะพยายามกินข้าว
อืมฮึ
มีน้ำโค
ไอ้ที่อันนั้นกินนะ
เอาเออ
ของเขาพูดคำนี้นี่
แค่สองจานพองเขาก็ตามตัวนี่นะ
กินข้าวฟืนไหม
ฮะ
เขาคุณเอาไหม
คนขาวอ่ะเดี๋ยวก็ได้กินเจียวนะปันกิน
เออร้านนั่งเหนือก็มีทางด้านเนอะมันเจ้าจำคำตังโมงนะ
ไหนช้อนอ่ะ
เอาอ่ะ
ช้อนอ่ะ
อ๋อนี่บีซีเป็นใส่เป็นเจเนนตั้ง
เอาผมจะก็
มาหน่อย
อะนะ
มีเฮือนนี่ก็
เดี๋ยวหลานไม่ตัวเป็นเป็นใส่อัน
ซาวเออร์
เป็นใส่เจเนนตั้งอะนะ
คุณนะขายทางเจ้านั่น
อ่าเป็นเฮือนนั่นนี่ก็
อ๋อ
อันนี้เป็นอันนี้
อันนี้ก็เป็นซาวนี่หรอ
อ๋อ
นี่ซาวอันนี้ก็
สาวเมื่อก่อนนะอ๋อมจ้ะ มาเล่นเอาเดี๋ยวเข้ามันไปนะ สาวเชียวว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นสาวอะไรอะไรอ่ะ นี่ครับวิธีสมเครื่องของเราต้องใส่ข้าวแป้งกันดังก่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับ จะต้องใส่ ผักสดๆเก็บมาจากในสวนนะครับ ครับเดี๋ยวชิมข้าวซอยน้อยเดี๋ยวรอก่อนข้าวซอยน้อยน้อยใจผมใส่ข้าวซอยน้อยดูหัวใจ
ไม่ได้เขียนชื่อคุณเบียร์
นี่ครับใส่โถนะครับ
อะไรหลวงแก้วสั่งใส่ไข่อีกอะเมื่อเช้าสองฟองแล้ว
ไม่มีไข่ไม่มีไข่แล้วไม่มีไข่ที่เนี่ย
ตายเลยมึง
เอาไข่คนเขาทำ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วเอาผักบุ้งเยอะๆเมื่อกี้ไม่ใส่ผักกำจรใช่ไหม ผักบุ้งผักบุ้ง
เกียบไม่แก้ว
นี่ก็อะไรอะไรมากที่เออนี่นี่นะอืม
ตะเกียบเหรออ๋อมีค่ะ
น่ะที่นี่ก็มีข้าวฟืน
อย่าลืมโซ่นะนี่นะ อ๋อนี่เขาพื้นขาว
เขาเป็นเขาคุณขาวจะกินแบบไหน
โอ้สุดยอด
เอาแบบจิ้มหรือว่า
กินจิ้มใช่ไหม
จิ้มจิ้มก็อะไรวะ
มันชอบจิ้ม
หยิบลึก
มีสายกันเนาะ แคบในก็กินอันนั้นอันมีอีกนี่
ไม่ใช่เนื้อในนะไหนสู้ด้วยกันสู้ด้วยกันสู้ด้วยกันครับ
เปิดเจ้าเก็บนะบางบาบางน่ะ
เงียบเงียบมาสู้กันมาไปเป็นไหนได้กำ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 เดือนต่อกันหนึ่งสองสาม
เอาบางก็สั่งว่า
แคบมาครับ
ยังแค่ไหม
แคบนะสามสี่แคบผมเป็นนะ กินเชียงหอกอ่ะนี่นะ
ว้าวว้าว
ว่าอะไร
อันนี้มีกะไว้ห้าร้อยนี่มี
ฮะ
พี่จำว่าปีแลนจ่าจะมีเงิน
ไม่ห้าร้อยสองตัวมีอ่ะไว้พันแดง
มี
อืมมีครับม
เดี๋ยวให้กันี
เงินมาเนี่ยเงินไทยดำไรสักใบเด้อ
ปากยากกับคนนี้ก็
ถ่ายชื่อคนใช้แบบนี้
กำแรกที่เขาได้มีอยู่
กำก็กินเหรอ
ใช่เราต้องมาราคาก็เลยก็
อ่า
เออ ได้กันเลย ใบไรอ่ะใบไรก็มีอยู่นะ
มีไว้พันอ่ะไว้พันต่อไว้พันแดกกันนี่นี่ นี่ครับ ข้าวแรงพื้นกับข้าวซอยน้อยนะครับ วันนี้ก็แปรอากาศร้อนนิดหน่อยครับจะกลับเชียงตุงก็ไม่อยากกลับแล้ววันนี้
พี่ พี่มีแบงค์ห้าร้อยสองใบไหมคะ
แรงย่อยอ่ะ
ไม่ห้าร้อยพันอ่ะใบแบงค์น่ะแบงค์แบงค์ห้าร้อยไทยยังไม่มีหรอคะ
เขาอยากเป็นแกแลกตังแบงย่อย
จะแลกเขาแลกแบงค์แบงค์พันเขาจะแลก
กับเชื่อมกับ
เฮ็ดบ้านบ้านนั้นผีมือสุยามกินก็แล้ว
แบงค์ห้าร้อย
เออไว้พันใจก็แล้วนี้ เนาะเห็นเอาอัน
ใส่จ้อมอะไรเนาะพี่น้องอ่ะคนใส่เนาะ
เราเบี่ยงกัน
แล้ว
เขาใส่กันมาก
แต่ว่าเขาขึ้นกันกินเขาขึ้น
ฮะ
อันนี้นะดับร้อยอ่ะเนี่ยตัวกำเดียวนั่นน่ะ
เป็นเขาใช่ป่ะนั่นน่ะ
ขานี่อันเมื่อเช้านี่ขานี่ไฟนายพอเท่านั้น
รู้จักกันเยอะจ้ะ
ฮะ
รู้จักกันเยอะจ้ะ
จัก
บอกกันเลยไม่ตามมา
เนี่ยพลิกอะไรรอบนึง
อันนี้ก็ต้องเทียบกันมาก
มาอะไรเออเดี๋ยววันนั้นนอนแอบข้างนอกมันนอน
อยากกันได้ก็ได้
กินนะ
คนไทยมาบ้าง
อ๋อจามน้ำชมพูด้วย แปลกปาก
มันมีน้ำสูตรน้ำมันจะเฮ็ดในน้ำสูตร
เปนะมันนั่งแหละ
อ่ะค่ะอะไรค่ะอะไรค่ะ
อ๋อนี่
กำเก็บพยากาศกำ
ไม่ถ่ายกับกล้องนะหลวงแก้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันร้อนมาก
แหม่ที่ซื้อก็มาใหม่อ่ะ
นี่ครับ
ยึดแล้วใกล้ยึดไปซะแล้ว
มันนั่นนี่มันก็ขออืม
เบี้ยงก็เลยห้าสิบเอ๊ะหมักนาวหน่อยนี่
อืม อืมเคยหัน เฮ้ยเขาว่าไม่อย่างนี้เขาก็ว่าไม่เอาสาวนี่เออนี่นี่สาวนี่เนี่ยเขาก็ถ่ายน่ะ ที่เขาก็จำว่ามาถ่ายบ้านบ้านโบราณเนี่ย
เราต้องต้องฮักที่ออกไปว่าจะ
เขาถ่ายสาวก็เขาว่า
น้อยนางน้อยไม่มากินนะ
เนี่ยเขากินสองเครื่องอยู่
เนี่ยเขากินสองเครื่องอยู่
อ๋อ
ผมกำลังสั่งอยู่ โอ้มีเมนูเยอะแยะเลยวันนี้ ฝีมือสาวแห่งวัน
คุณต้อง อีกแค่เนี่ย
อย่างก่อนนะ <laughs> มัน
น้ำร้อน
น้ำร่อง
น้ำล้อม
น้ำร้อมอ๋อถามว่ากินแล้วเอาน้ำร่องย่อมเลยนะน้ำร่อม
น้ำล้อม
น้ำร่อมเชียงบดน่ะเนาะ
ใจมานะน้ารอน้ารอเนี่ยใจนะ
นี่ล่ะนั่นก็เป็นน้ำเนาะ
น้ำร่อมน้ำร่อม
ตั้งนี้ก็เป็นน้ำเนาะตั้งไหนเป็นน้ำเนาะน้ำร้อนไม่ใช่ตั้งเหนือก็
วันน้ำแบดว่ะ
อู้วานใหญ่เนี้ยเต้นๆนาๆแน่บ้านเป็นปากไม้
เป็นทางเป็นน้ำเนาะ
แต่กับแพรวันตั้งเนื้อคนเนอะ
มันตึกตึกพึ่งที่วัดปองมา
สาม สามบ้านไม่
โอ้ยอมเปรี้ยวขึ้นกันเลยนะ
ไปเหนือวัดนี้ทางบ้านเนาะ
ฮะ ไหนวันมานอนในขึ้นกันนะไปปองมันนะ
คนว่าก็คือเนื้อ
ไม่ไม่ปอกกะ
ไม่ปอกะจื้อก็ยินเมินได้ครับ
อยากจะจอดเลยกันลงไปเมื่อ
โอ้กินจากเอี่ยวเมืองใต้บัดปืนให้จอดละ
วัน วันกลับมานอนนี่สักคืนไหมหลวงเจ้า
ครับผมครับไล่ครับ เดี๋ยวต้องส่งเขานั่งกลับก่อนได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกลับวันไหนวันที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่
ไม่รู้เลยดูคุณนายก่อน
อ๋อครับ ก็กลับวันที่สิบห้าเดี๋ยวก็ส่งเขากลับไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
กลับวันไหน
เจ้าคนนายกลับวันหรือลูกน้องค่อยกลับวันนั้นใช่ไหม
แต่เราไม่อยากกลับอยากนอนที่นี่คืนหนึ่งดูวิถีชีวิตนี่นะ
อันเงินอันเงินที่เป็นจ้างก็ใส่อันแอวสาวเสียงเหรอ
ฮ่า ใช่ป่ะเพื่อนน้ำจางเด้อได้
จ้างหลายหมื่นแล้ว
น้ำจางอีกไรเด้อ
เอาไว้ไหนเนาะของเมื่อของแบ่ง
อันนี้ของไผ่อันแตงที่อันดับสองอ่ะ เนี่ยเขาจะได้นะ
ของที่เขาเรื่องใคร
ของเขาเยอะนี่กันนะ แต่สองวานนะมันก็วานนะ
อะไรกัน
เอาไปกินจ้ามันนะ
อืม
นี่ครับขอดูก่อนนะครับข้าวซอยน้อยที่นี่เขาจะชมเครื่องนี้ครับนี่ครับ
เรื่อง
อ๋อแก้ออกไปนะครับ นี่ครับจะใช้ช้อนดูครับ
ไอ้
นี่ครับ
ได้มาแอบไปแค่ไหนนั่น
ถาม
เขาไว้กะ
นี่ครับสาวสวยแห่งว่านนี่นะครับ
อ๋อไม่แอบที่นี่อ่ะไปเออไปไป
เออ
โอ้โหนี่ครับ
ใครก็มาคนหนุ่มไหนก็มาว่ามา
ใช้ช้อนทั้งหมดนะครับ
อืม
นี่ครับข้าวซอยน้อยจะเป็นแบบนี้นะครับก็สุดยอดนะครับ
คนไทยก็โง่แก่นะ
เนี่ยคนนี้เขาทำยูทูบ
ยังได้ไหมเนาะ
อะไรอ่ะ
อืม
นี่ครับ
ดูบ่อย
สุดยอดนะครับ ข้าวซอยน้อยลูกหัวใจไอ้ดาวกันนะ อ๋อนี่ครับ
ๆอ้าวที่โน่นนะเชียงตุงนะเขาสั่งข้าวซอยรูปหัวใจ
กินยังไง
อืม
นี่ครับในก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ Seem Hug รักคือนะครับ
เนี่ยเช้า
เนี่ยถามมันกันแน่รุ่นใหม่
นี่นำมั้ง
แต่ว่าไม่เอาหน่อยเราเนาะ
ใครพูดเนี่ย
พร้อมจะเกี่ยวสาวที่เขาพักใครก็ที่เขาพัก นี่ครับ Welcome to KEng Tung เมนูนี้ก็มาอยู่ที่หนองปลายางหก ที่กัดเต่านะครับสุดยอดนะครับนี่ครับ
ขอปลานี่นะเนี่ยอาหารเขาเนี่ย
โอ้ปลาไม่ขึ้นเจียมเลยปลาธรรมชาติสุดยอดแล้วนะ นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณสามโมงแล้วครับหิวข้าวมากครับนี่ครับจะมีเมนูแบบนี้ครับ หนึ่งคือเป็นห้องเนี่ยนะข้าวข้าวเนาะ ข้าวผัด ข้าวพักแล้วก็มีต้มยำกุ้งนะครับอาหารทะเลนะครับมันไก่ทะเลมากก็กุ้งก็เหี่ยวไปนิดหน่อย ก็จะมีตำแตงใส่ เอ็นไก่นะครับนี่ครับ นี่ครับสาวหิวเข้ามาครับผมก็หิวเข้ามาครับ <laughs> นี่ครับพระเอกของผมวันนี้ครับพอเล่งชายลาวนะครับ <laughs> แต่ผมแค่เป็นลูกน้องนะวันนี้ครับก็ในนี้ก็ขอชิมอาหารอร่อยอร่อยเดี๋ยวก็ต้องรอนิดหน่อยต้องรออย่างก็เนี้ย ยำหมูสับอ่ะ
เนื้อผัดขิงนะ
อ๋อเนื้อหมูโคใส่ขิงนะครับต้องรอแป๊บนึงนะครับหน้าตาจะเป็นไงน่าทานมากน้ำลายไหลแล้วพูดถึงก็โอ้โหกระอยากเตะ
อ๋อเออปลาเนื้อหวาน
อ๋อ ก็ก็ว่านะ
นำนอกต้องไว้
กับเมียงนอกกูเมียงอ่ะเอ้ย นี่ครับอาหารยังไม่ครบนะครับวันนี้ครับ ต้อง รอแป๊บนึงครับเจอปลานึ่งยังก็มังนาวเนี่ย โอ้พอถ่ายไว้หนะเหมือนไอ้ โอ้มาแล้วอย่างก็เนี่ย ปลานึ่งมังนาวนะครับ
อะไรกินมาวะ
นี่ก็เดินก็
ถ่ายไหวไหว
ถ่ายว่าถ่ายมันเนาะ จุดจิ้มแล้วแต่เหมือนชื่อไว้รสชาติ กินแต่น้ำดิบแมงตองว่าคุณอ่ะคุณมากเลย
ข้าววันนี้ข้าววันนี้
เอาจิ้มจิ้มจิ้มนางเอกเขาจิ้มก่อน ไม่เล่งเขาจิ้มก่อนนะ ก็ก็นั่งหลงก็นั่งอย่างวะ นั่งลานั่งอ่อนนั่งอ่อนน่ะ กันโต๊ะครับเอานั่งน้อยกันโต๊ะกันโต๊ะโต๊ะมูจักจื้อครับ มูจักว่านั่งหลงนั่งน้อยเอาครับนี่ครับสองคนพี่น้องนี่ฮะ จิ้มจิ้มจิ้มนั่งลงดิจิ้มนั่งอ่อนดิจิ้ม นี่ครับขอดูบรรยากาศ
หาเรากินมาคือว่า
ครับเราเมื่อก็เราก็ตุ้ยเป็นจิ้มเองก็เหมือนนี่ครับจิ้มจิ้มน้ำพริกปลานะครับเป็นไงครับรสชาติ ก็ยกผมมีมือน่ะสุดยอดนี่เนี่ยมาอะไร ยกไปซ้ายไงเนาะ มันจะยกไปขานี่
ชิ้นเลยเลย
อืมนี่ครับเอ็นไก่ทอดนะครับก็ไอเราชิมไก่เนื้อคุกคิงนะครับอาโลสุดยอดเลยพระเอกเนี่ย อาโลหวานเด็ดน้ำลายไหลนะครับโอ้โห นี่ครับนางนางล่าอ๋อนางน้อย <laughs> ผมรู้ เอาเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ วันนี้หน้าตาคุ้นๆกันนะครับ เป็นไงครับผมรสชาติส้มตำ ฮัลโหลผมรู้แล้วน้ำลายไหลอู้อาโลรัวครับวันนี้นี่ครับเมนูแบบนี้ครับ นี่ครับจะมี ปลาส้มแล้วแกงก็ปลานึ่งมะนาวนี่ครับ โอ้เด็กสาวชอบกินผักนะครับผมชอบกินปลานะครับเดี๋ยวผมไม่ฉลาดเหมือนเขาเลย <laughs> ฮัลโหลเป็นไงครับข้าวโคโอ้ข้าวโคเนี่ยข้าวผัดเนี่ยนะน้อง อร่อยเต๊ะๆค่ะเอ้ยกวางอันตั้มยังมีดินเนก้านะแน่เนี่ยเนาะ ฮ่ากินน้ำกินน้ำนี่ครับเห็นสาวกินครับผมว่าน้ำลายไหลแล้วหิวมากครับ นี่ <laughs> นี่ครับสาวห้างดีแห่งอย่างนั้นเนี่ยเมือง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 ยองอ่ะแล้ววันน้ำร่อม นี่ครับผม นี่ครับก็ใครๆที่อยากมาแอววันน้ำร่อมนะครับพรุ่งนี้เราไปแอวว่านใครครับก็ไปดูวิถีชีวิตสาวสวยงามเยอะมากครับ วันนี้ก็มากับแอวเชียงตุงแค่สองคนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมอยากเชิญเขาไปทำนาที่บ้านผมนะครับ <laughs> อันเลอนี่ไอ้หลาวกินเนอร์นะครับนี่ครับพระเอกของผมนะครับ โอ้โห พระเอกอย่างวันกอมนะครับ นี่ครับไหนก็ผมขอชิมกันนะครับนี่ครับผมครับมาแล้วเจอนะครับนี่ครับ ขอชิม เอ่ออะไรเขาเรียกว่าเอ็นไก่ตำใส่แตงนะครับ เอาลูก เอาดูดูดูน้ำลายไหลเด้อหวานเด้อ รสชาติแบบนี้ยอดครับนี่ครับปลานึ่งมะนาวนะครับ ขอชิมก่อนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อล้วนๆเลยตัวใหญ่มากครับปลาหนองสดๆนะครับ นี่ครับ ขอชิมนะครับ อืม อร่อยรสชาติ ปลาสด กินตังกลับบ้านแน่ๆวันนี้กินกับสาวไม่อร่อยไม่พูดไม่ลงพูดแล้ว บรรยากาศนี้ครับ ฮัลโหล ไปไหนชิมไหนชิมกุ้งมั้ยไหน หนวดมันยาวเหมือนกันนะอืม อาหารทะเลผมชอบชอบ ถ้าไปกรุงเทพต้องไปทานอาหารทะเลเยอะๆนะครับขอชิมเอ็นไก่นิดนึงแล้วก็ผมขออนุญาตปิดคลิปเนี่ยนะครับนี่ครับ ชิมเนื้อแล้ว รสชาติสุดยอดทุกอย่างครับ อืม หวานเท่ๆอาหารมื้อนี้กินกับสาวข้างดี สาวเมืองยองครับ <laughs> สาววันน้ำร้อนจะสาวเมืองยองเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเหมือนตั้งดูเมืองยองมาอยู่อ่ะมันจะ
หนูลองเอาหนูมั้งจังอ่ะ
เจียง อ๋อสาวเมืองแพรก ว่าเจียงตุงในก็ดีว่าที่ยองสิริเจียงตุงเนี่ยในมาสาวทางนี้เจียงตุงนะเจ้านี่คือสาวเมืองแพรกนะครับทางไปเมืองยองนะครับผมยังลงว่าสาวเมืองยองหรือสาวเมืองแพรกนะครับ ไหนก็ผมขออนุญาตไปคลิปนี้ครับในในก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ Seem Hug รักเธอนะครับกินข้าวมื้อนี้อร่อยมากครับ